สวัสดีค่ะ อยู่กับเต้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะทำเลเซอร์ ขนรักแร้แล้วก็หนวดนะคะ ที่ Rinmanee Clinic สาขาพาซิโอกาญจนาภิเษกนั่นเองค่ะเดินทางสะดวกสบายค่ะแต้วไปที่นี่นะคะ ต้องบอกว่าไปครั้งนี้ครั้งที่2เท่านั้นเอง ครั้งแรกคือเราไปเมื่อเดือนที่แล้วมา แล้วคุณหมอบอกว่ามาสักประมาณเดือนละครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จะให้ดูผลก่อนว่าจากครั้งแรกนะคะ มาเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นบอกก่อนว่าที่นี่นะคะ กับ Rinmanee Clinic เขาใช้เทคโนโลยีพิเศษเป็นเครื่อง Gentle YAG Gentle YAG เนี่ยก็จะเป็นการกำจัดขนถึงรากถึงโคนเลยนะคะ แต่ว่าไม่เจ็บนะ ทนได้ทนได้ มาดูผลก่อนนี่ อันนี้คือหนวดอะทุกคน เห็นไหม เห็นหนวดฉันไหม นี่ ก็จะเห็นว่าแบบจริงๆแล้วบางคนหนวดแบบ firm เขียวมากนะ อันนี้ก็คือครั้งเดียวครั้งแรกก็คือแบบเห็นเลยว่าแบบ ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แล้วก็รักแร้กันบ้างดีกว่า รักแร้ของเราพีชีพมากเลย คือต้องบอกก่อนว่าบางคนทำศัลยกรรมหน้าอกเนาะ มันจะมีรอยผ่านของตัวรักแร้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือรักแร้ของเรานะคะ ขนก็แทบไม่มีแล้ว ปกติคือต้องจะโกน1ครั้งเนี่ยก็คือวันละครั้งเลย เพราะขนขึ้นไวมาก เพราะว่าจะเป็นหนวดไม่ว่าจะเป็นรักแร้หรือว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ แต่คือจากการเลเซอร์ที่ผ่านมา1เดือน ได้โกนไปครั้งเดียวเท่านั้น และที่สำคัญคือความแบบ อันนี้ความสงสัยส่วนตัวนะ เพราะว่าก่อนที่จะออกจากคลินิกคุณหมอบอกว่าห้ามถอนห้ามแว็กนะคะ ห้ามทำการถอนห้ามทำการแว็กให้โกนได้ เพราะว่าจะต้องมีขนมาให้คุณหมอเนี่ยได้ทำการเลเซอร์ครั้งที่2แต่ว่าแต้วอะปกติคือแต้วจะใช้สำลีแผ่นนะคะชุบโทนเนอร์ในการเช็ดรักแร้แล้วพอเช็ดรักแร้อะขนมันหายไปหมดเลยอะทุกคนมันเหลือน้อยมากคือแล้วทีเนี้ยกังวลว่าฉันจะเอาขนที่ไหนไปให้คุณหมอเลเซอร์ในวันนี้ เดี๋ยวกำลังเดินทางไป เดี๋ยวไปดูกันว่าครั้งที่2กับการเลเซอร์รักแร้ที่ Rinmanee Clinic สาขาพาซิโอกาญจนาภิเษกจะเป็นยังไงบ้างแต่เขาบอกแล้วคุณหมอหล่อมากนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้ต้องก็อยู่ที่หน้า Rinmanee Clinic สาขาพาซิโอกาญจนาภิเษกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำเลเซอร์ค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่2จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามเข้าไปได้เลย
สวัสดีครับน้องแต้วเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหมอนะ
เป็นไงบ้างรอบที่แล้วทำไป
คือ หนูว่าช็อกอย่างหนึ่งคือ
ทำไมเอ่ย
หนูว่าใช้สำลีชุบโทนเนอร์เช็ดรักแร้เป็นปกติอะค่ะแล้วมันหลุดออกไปหมดเลยค่ะหมอ
ครับ
แล้วหนูจะเอาขนที่ไหนมาให้หมอ
อ๋อ ไม่แต่ก็พอมีอยู่
พอมีอยู่
ก็คือน้อยลงกว่าครั้งแรกแค่นั้นเองเนาะ
ใช่คืออันนี้สาบานเลยว่าไม่ได้ถอนแล้วก็ไม่ได้แว็กอะไรเลย
อืม นี่คือตั้งแต่ทำไปก็คือยังไม่ได้โกนไม่ได้ถอนไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
หนูไม่ได้ถอนไม่ได้แว็กค่ะแต่มีโกนแค่ครั้งเดียว
โอเค โอเคได้ครับก็เท่าที่สังเกตดูมันก็ขึ้นน้อยลงเลยนะ
ค่ะ
เป็นแค่มีบางจุดก็จะมีอยู่บ้างเล็กน้อยเนาะแต่นี่แค่สองครั้งครั้งนี้ที่สองเนาะใช่ใช่
ค่ะ ใช่ครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ
แค่ทำครั้งแรกก็ชัดเจนแล้ว
ใช่ ก็จะเป็นหนวดนะคะ
เคสก็ดีขึ้น follow up ต่อทุกเดือนเนาะมายิงนะครับเนาะจะได้ขนหมดอย่างถาวรจริงๆนะครับ
ได้ ได้ค่ะ
โอเคเรียบร้อย
หลังจากที่เราเลเซอร์ไปเมื่อกี้นี้นะคะอันนี้ก็เป็นเลเซอร์ครั้งที่2ของแต้วนะคะที่ Rinmanee Clinic นั่นเองค่ะก็จะเห็นว่าบรรยากาศข้างในก็คือขนแทบไม่มีแล้ว ไม่เจ็บเลยนะคะรอบนี้เข้ามาดูใกล้ๆได้ อันนี้เพิ่งเลเซอร์หนวดไป อันนี้ก็เป็นแบบ รักแร้ นี่แค่รอบ2เท่านั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะทุกๆเดือนเลยว่ามันดีขึ้นขนาดไหนนะคะกับขนจ๋าลาก่อนนะคะ by น้องกระแต้วกับ Rinmanee Clinic นั่นเองค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ